สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์พอดแคสต์ SME Growth Hacking ปลดล็อกธุรกิจด้วย ERP และ AI นะคะ ดิฉันสรัญญา ในตอนที่แล้วเราได้เห็นแล้วว่า การมี ERP เป็นรากฐานข้อมูลที่ดี และนำ AI มาเป็นสมองอัจฉริยะ สามารถช่วยให้ SME สร้างยอดขายแบบก้าวกระโดดได้อย่างไร วันนี้เราจะมาคุยกันถึงอีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ นั่นก็คือ การบริหารจัดการต้นทุน โดยเฉพาะเรื่องของสต็อกสินค้าและห่วงโซ่อุปทาน คุณ Kanapol คะ เรื่องสต็อกนี่เป็นปัญหาคลาสสิกของ SME เลยนะคะ บางทีของขาด บางทีของเกิน ไม่รู้จะจัดการยังไงให้ลงตัว ERP กับ AI จะเข้ามาช่วยเรื่องนี้ได้อย่างไรคะ
สวัสดีครับคุณสรัญญาและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ถูกต้องเลยครับคุณสรัญญา ปัญหาเรื่องสต็อกเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เงินจม และสร้างความปวดหัวให้ SME มาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นของขาดขาดโอกาสขาย ของเกิน จมทุน หรือของเสียหมดอายุ ในอดีตการจัดการสต็อก และการจัดซื้อส่วนใหญ่มักอาศัยการประมาณการ หรือประสบการณ์ของเจ้าของ ซึ่งอาจจะไม่ได้แม่นยำเสมอไปทำให้เกิดปัญหาตามมาครับ แต่เมื่อเรามี ERP ที่เก็บข้อมูลการเข้าออกของสินค้า ข้อมูลการผลิต ข้อมูลการจัดซื้อ รวมถึงข้อมูลการขายอย่างเป็นระบบ เราก็มีข้อมูลดิบที่พร้อมสำหรับ AI ที่จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะในเรื่องนี้ครับ ลองมาดูกันนะครับว่า ERP และ AI จะร่วมมือกันบริหารต้นทุนด้านสต็อก และห่วงโซ่อุปทานให้ SME ได้สุดปังยังไงบ้าง หนึ่ง. AI ช่วยพยากรณ์ความต้องการสต็อกอย่างแม่นยำ Demand Forecasting ERP ป้อนข้อมูล ข้อมูลยอดขายย้อนหลังทั้งหมด ฤดูกาล โปรโมชั่นที่เคยทำ วันหยุด AI วิเคราะห์ AI จะเรียนรู้จากข้อมูลเหล่านี้เพื่อคาดการณ์ว่าสินค้าแต่ละชิ้นจะมีความต้องการมากน้อยแค่ไหนในช่วงเวลาถัดไป ทำให้เราสามารถวางแผนการสั่งซื้อ หรือการผลิตได้อย่างแม่นยำ ไม่ต้องสั่งมากไปจนของค้าง หรือน้อยไปจนของขาดครับ สอง. การบริหารจัดการจุดสั่งซื้อและปริมาณที่เหมาะสม Reorder Point and Quantity ERP ป้อนข้อมูล ระดับสต็อกปัจจุบัน ระยะเวลาในการสั่งซื้อสินค้า Lead Time ยอดขายเฉลี่ย AI วิเคราะห์ AI สามารถแนะนำได้เลยว่า เมื่อสินค้าถึงจุดไหน ควรสั่งซื้อเพิ่ม และควรสั่งจำนวนเท่าไหร่ เพื่อรักษาระดับสต็อกให้พอดีกับความต้องการ โดยไม่ทำให้เงินทุนจมกับสต็อกมากเกินไปครับ สาม. คัดเลือกซัพพลายเออร์และบริหารความสัมพันธ์ ERP ป้อนข้อมูล ประวัติการสั่งซื้อกับซัพพลายเออร์แต่ละราย ราคา คุณภาพ เวลาในการจัดส่ง ปัญหาที่เคยเจอ
เอ ไอ วิเคราะห์ เอ ไอ ช่วยประเมินประสิทธิภาพของซัพพลายเออร์แต่ละรายได้ เราจะรู้เลยว่าซัพพลายเออร์รายไหนส่งของตรงเวลา คุณภาพดี หรือให้ราคาคุ้มค่าที่สุด ซึ่งช่วยให้เราตัดสินใจเลือกคู่ค้าที่ดีที่สุด และสามารถต่อรองเงื่อนไขได้ดีขึ้นครับ สี่. ลดของเสียและสินค้าหมดอายุ ERP ป้อนข้อมูล วันที่ผลิต วันหมดอายุ ข้อมูลการเคลื่อนไหวของสินค้า เอ ไอ วิเคราะห์ เอ ไอ สามารถแจ้งเตือนล่วงหน้าได้ว่า สินค้าตัวไหนกำลังจะหมดอายุ หรือมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นสินค้าคงค้างนาน ทำให้เราสามารถวางแผนการจัดโปรโมชั่นลดราคา หรือนำไปจำหน่ายได้ทันที ก่อนที่จะกลายเป็นของเสียครับ
ฟังแล้วเห็นประโยชน์ชัดเจนเลยค่ะ เหมือน เอ ไอ มาช่วยเราเป็นผู้จัดการสต็อกส่วนตัว ที่คอยเฝ้าระวังและแนะนำให้เราตัดสินใจได้ถูกจังหวะเลยนะคะ ลดความเสี่ยงที่เงินจะจมไปกับสต็อกได้เยอะเลยนะคะ
ใช่เลยครับคุณสรัญญา และทั้งหมดนี้ก็มาจากพื้นฐานข้อมูลที่ดีเยี่ยมใน ERP ครับ การบริหารจัดการต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในส่วนของสต็อกและห่วงโซ่อุปทาน จะส่งผลโดยตรงต่อกำไรของ SME เราครับ เพราะต้นทุนที่ลดลงโดยไม่กระทบคุณภาพก็คือการเพิ่มกำไรได้ทันที
น่าสนใจมากค่ะ ดิฉันเชื่อว่าผู้ฟังหลายท่านคงอยากลองนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ในธุรกิจตัวเองแล้วนะคะ และในตอนหน้าเราจะมาคุยกันถึงการนำข้อมูลจาก ERP มาผนึกกำลังกับ Business Intelligence หรือ บี ไอ เพื่อช่วยให้ผู้บริหารตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ได้อย่างมืออาชีพยิ่งขึ้นค่ะ
ยินดีมากครับ รับรองว่าตอนหน้าก็มีประโยชน์ไม่แพ้กันครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณคณพล ที่มาไขข้อข้องใจเรื่องการบริหารต้นทุนด้วย ERP และ เอ ไอ ได้อย่างกระจ่างค่ะ
ยินดีมากครับ
สำหรับท่านผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมติดตามซีรีส์ SME Growth Hacking ปลดล็อกธุรกิจด้วย ERP และ เอ ไอ ตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ ดิฉันสรัญญาและคุณคณพลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย PEAR ERP ERP ที่ถูกออกแบบมาให้พร้อมทำงานร่วมกับ เอ ไอ